สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่ 25 ข้อ 14 ถึง 23 ผมให้หัวข้อนี้ว่าดีแล้วเจ้าเป็นทาสดีและสัตย์ซื่อ ในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของการเสด็จกลับมาของพระเยซูในครั้งที่2เนี่ยนะครับพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าแล้วยังเปรียบเหมือนชายผู้หนึ่งเดินทางออกไปจึงเรียกพวกทาสของตนมาฝากทรัพย์สมบัติไว้ คนหนึ่งท่านให้5ตะลันคนหนึ่ง2ตะลันอีกคนหนึ่งตะลันเดียวตามความสามารถของแต่ละคนแล้วท่านก็ไป คนที่ได้รับ5ตะลันก็เอาเงินไปค้าขายทันทีได้กำไรเท่าตัว คนที่รับ2ตะลันก็ได้กำไรเท่าตัวเหมือนกันแต่คนที่ได้รับตะลันเดียวได้ขุดหลุมซ่อนเงินของเจ้านายไว้อยู่มาช้านานนายจึงมาคิดบัญชีกับทาสเหล่านั้นคนได้รับ5ตะลันก็จะเอากำไรอีก5ตะลันมาและแจ้งกับนายว่านายเจ้าข้าท่านได้มอบเงินให้กับข้าพเจ้า5ตะลันดูเถิดข้าพเจ้าได้กำไรมาอีก5ตะลันนายจึงตอบว่าดีแล้วเจ้าเป็นทาสดีและสัตย์ซื่อเจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยเราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของมากเจ้าจงปรีดีร่วมสุขกับนายของเจ้าเถิดคนที่ได้2ตะลันมาชี้แจงว่านายเจ้าข้าท่านได้มอบให้ข้าพเจ้า2ตะลันไว้กับข้าพเจ้าดูเถิดข้าพเจ้าได้กำไรมาอีก2ตะลัน นายก็ชมเชยว่าดีแล้วจะเป็นทาสดีและสัตย์ซื่อเจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยเราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของมากเจ้าจงปรีดีร่วมสุขกับนายของเจ้าเถิด ในพระคัมภีร์ตอนนี้เจ้านายมอบให้เงิน3คน2คนแรกซึ่งเราจะพูดวันนี้ก็คือคนที่เป็นทาสดีและสัตย์ซื่อส่วนวันพรุ่งนี้เราจะมีการจะพูดถึงทาสที่ไม่ได้เรื่องคนหนึ่งนะครับเราจะสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้เราได้ข้อคิดเกี่ยวกับการเป็นทาสดีและสัตย์ซื่อว่าประการที่1ครับทาสดีและสัตย์ซื่ออาจจะได้รับความสามารถที่ไม่เท่ากัน คนหนึ่งได้รับ5อีกคนหนึ่งได้2แน่นอนว่าพระเจ้าพระองค์ทรงทราบดีว่าแต่ละคนนั้น มีความสามารถระดับไหนแต่สิ่งที่พระเจ้าต้องการคือความสัตย์ซื่อ คงจำได้นะครับพระคัมภีร์บอกว่าเจ้านายได้ชมเชยทาสดีและสัตย์ซื่อทาสดีคืออะไรเชื่อฟังสัตย์ซื่อคืออะไรกระทำตามที่นายได้บอกเอาไว้ใช่ไหมครับด้วยความสัตย์ซื่อนายได้ให้มาเท่านี้รับผิดชอบเท่านี้ไม่ได้เกิดน้อยอกน้อยใจทำในส่วนที่นายต้องการ นั่นคือทาสดีและสัตย์ซื่อวันนี้เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครเรามีความสามารถของเราแบบนี้เราเป็นแบบนี้เราเป็นแบบนี้เราไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใครเพราะเราสามารถจะเป็นคนที่พระเจ้าพอพระทัยเป็นทาสดีและสัตย์ซื่อได้ นะครับในงานที่พระเจ้าได้มอบหมายให้กับเราทำบางคนอาจจะเทศนาไม่ได้บางคนอาจจะทำนั่นไม่ได้ทำนี่ไม่ได้แต่พระเจ้าให้เราทำบางอย่างที่คนอื่นทำไม่ได้ ผมประทับใจพี่น้องท่านหนึ่งท่านมีของประทานในการที่จะดูแลคนของพระเจ้านะครับเขาทำหน้าที่นี้ในการดูแลคนของพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้าที่เขาเองก็ได้ทำหน้าที่ของเขาและเขาบอกว่าเขาไม่มีความสามารถอื่นนอกจากจะดูแลคนของพระเจ้าพระเจ้าได้ให้กับแต่ละคนไม่เหมือนกัน ประการที่2ครับความสามารถควรใช้อย่างเต็มกำลังพระเจ้าต้องการให้เราสัตย์ซื่อนั่นเองอันที่1ความสามารถได้ไม่เท่ากันอันที่2ความสามารถควรใช้อย่างเต็มกำลัง ในพระคัมภีร์ตรงนี้คนที่ได้5ไปทำกำไรได้5คนที่ได้2ไปทำกำไรได้2แปลว่าเขาทำเต็มกำลังของเขาเมื่อทำเต็มกำลังเจ้านายก็จะชมเชยแบบเดียวกันสิ่งสำคัญมากคือต้องถามตัวเองว่าเราเต็มกำลังหรือยังถ้ายังไม่เต็มกำลังก็ทำให้มันเต็มกำลังซะ บางคนเต็มกำลังเนี่ยพวกประเภทนี้อึดมากครับทำยังไงก็ไม่เหนื่อยดูเหมือนว่าคนเต็มกำลังพวกนี้เนี่ยนะครับทำอะไรก็ไม่เหนื่อยแต่บางคนครับเต็มกำลังได้แป๊บเดียวเองหมดกำลังแล้วแล้วก็ต้องยอมรับว่าแต่ละคนนั้นพระเจ้าก็ได้พลังที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับแม้พระคัมภีร์จะบอกว่าคนที่รอคอยพระเจ้ารับการเสริมเรี่ยวแรงใหม่ก็ตามแต่เราต้องยอมรับว่าเต็มกำลังของแต่ละคนนั้นขนาดไม่เท่ากัน บางคนอาจจะยกน้ำหนักได้50กิโลบางคนก็ได้แค่10กิโลบางคนได้3กิโลนี่เต็มกลืนแล้วอย่างนั้นเองนะครับขอหนุนใจเราทั้งหลายว่าความสามารถมีไม่เท่ากันไม่เป็นไรควรทำให้มันเต็มกำลังเพราะอย่างนั้นเมื่อเราทำแล้วพระเจ้าจะตรัสว่าเจ้าเป็นทาสดีและสัตย์ซื่อเจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยเราจะตั้งใจดูแลของมากเจ้าจงปรีดีร่วมสุขกับใจของเจ้าเถิดเขาทำให้เจ้านายมีความสุขทำให้พระเจ้ามีความสุขนะครับโดยการสัตย์ซื่อทำอย่างเต็มกำลังเพื่อพระองค์พระเจ้าพรครับ